ขอกราบสวัสดีทุกคน เอฟ ซี Tang CUT นะ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูการสะบัดของรถผมนะทุกคน นี่ครับ เพราะควันรถก็ไม่มีก็คันเก่าๆแก่ๆคันเดิม ที่เคยขี่นะครับ นี่ครับ ใครอยากให้ผมใส่ท่อก็บอกมาเลยนะครับ อันนี้ก็โซ่ยังไม่แต่งเหมือนกันครับแต่งแต่กันสะบัดเฉยๆกับ ท่อควัน ท่อควันก็ยังไม่มี นี่นะครับกันสะบัดนะครับทุกคน นี่แหละครับกันสะบัดที่ทำมาเองนะครับ กันสะบัด พูดผิดนะครับนี่คือเบาะเก่าของมันผมก็ได้ถอดเบาะมันออกนะครับทุกคน นี่ครับ รวมรวมๆรถผมก็เป็นอย่างนี้นะครับทุกคน ผมว่าจะติดสติ๊กเกอร์อยู่นะ แต่ผมพาทุกคนไปขี่รถเล่นกันเลยนะ เราจะไม่จับความเร็วนะเพราะว่าผมจับมาแล้วผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะ แล้วก็ขี่เล่นเฉยๆนะทุกคน กล้องทำไมมันมัวแท้ แล้วก็ไปกับผมกันเลย ไปเลยครับ นี่ครับขี่รถเล่นดูการสะบัดไปเฉยๆนะ แล้วก็กลับกันเลยนะ แล้วก็ทุกคนก็ได้เห็นการสะบัดผมหรือยัง ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ก็ คลิปนี้ก็ ผมก็จะให้ทุกคนไปดูเลย นี่ครับชมบรรยากาศที่สวยงามของโรงเรียน นะครับ
Put on my red heels and did my hair. Waited up all night 'cause I thought you cared. And now you're calling me saying, babe, don't start a fight. Stop living a fantasy.